Iron Chef เปิดศึกแห่งศักดิ์ศรี สตรีตฟู้ดไทย เดือดไม่มีแผ่วกับการประชันฝีมือของเหล่าสุดยอดเชฟทั่วทุกมุมโลกกับรูปแบบและกติกาใหม่ของราย Iron Chef Thailand One on One Battle ของบริษัทเฮลิโคเนีย เอช กรุ๊ป จำกัดนำทีมความสนุกโดยมีสองพิธีกรณภัสกรมิตรธีรโรจน์และไดไดอาน่าจงจินตนาการเข้าสู่การแข่งขันของคู่ที่สี่กับการประชันฝีมือศึกแห่งศักดิ์ศรีสตรีทสัปดาห์นี้พบกับแม่ค้าสาวสวย คุณเค้ก กนกอร วสินสุนทร เจ้าของร้านเฮงหอยทอดสุดยอดหอยทอดของประเทศไทย เจ้าของรางวัลเดอะสปูนสามช้อนทองคำ ผู้สืบทอดกิจการหอยทอดที่เปิดมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี มีรางวัลการันตี ทั้งเชลชวนชิม วงใน User Choice และยังได้รับรางวัลท็อป ห้า จากการแข่งขันสตรีทฟู้ดที่ประเทศสิงคโปร์การก้าวเข้าสู่สนามประลองคิทเช่นสเตเดียมเพื่อขอท้าประลองกับเชฟกระทะเหล็กหัวใจไทยเชฟ งานนี้บอกเลยว่าสนุกถึงกึ่งแน่นอน สุดท้ายแล้วความสวยของคุณเค้กจะสามารถล้มยักษ์เชฟมาติน เชฟมิชลินได้หรือไม่ติดการแข่งขัน Iron Chef Thailand One on One Battle วี เอส The Spoon ช้อนทองคำได้ในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย อังกฤษ Iron Chef Thailand เป็นรายการเกมโชว์แข่งขันการทำอาหาร โดยบริษัท H Group จำกัด ซื้อลิขสิทธิ์รายการยุทธการกระทะเหล็ก อังกฤษ Iron Chef ญี่ปุ่น จากบริษัทฟูจิคริคอร์ปอเรชั่นจำกัดของประเทศญี่ปุ่นมาผลิตในรูปแบบของประเทศไทยเริ่มอากาศครั้งแรกเมื่อวันพุธที่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศ สองพัน ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ต่อมามีการต่อยอดรายการมาเป็นรายการเรียลลิตี้เต็มรูปแบบ โดยการอาชีพมาแข่งขันกันเพื่อค้นหาเชฟกระทะเหล็กคนใหม่ โดยใช้ชื่อว่าศึกค้นหาเชฟกระทะเหล็ก อังกฤษ The Next Iron ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการปรับรูปแบบการแข่งขันเป็นรูปแบบ One on One Battle โดยในการแข่งขันรอบปกติจะมีการตัดเชฟผู้ช่วยออกจำนวนสองครั้งและในรอบ One on One Battle จะเหลือเพียงเชฟผู้ท้าชิงและเชฟกระทะเหล็กที่ต้องทำอาหารแข่งขันกันแบบตัวต่อตัวตามชื่อกัน ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดทั่วของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยทางรายการจึงมีการยุติการออก โดยออกอากาศเทปสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางรายการได้นำตอนที่ออกอากาศในปี พศ สอง นำมารีรันใหม่ในเวลาเดียวกัน อาจมีของปี พศ สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม มาออกอากาศบ้าง และเริ่มออกอากาศตอนใหม่ตามปกติตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน พศ สองพัน รายชื่อเชฟกระทะเหล็กที่ปรากฏในรายการ ซึ่งแสดงสถิติการแข่งขันผลชนะเสมอแพ้ของเชฟกระทะเหล็กแต่ละคนโดยกล่องสีจะแทนแถบสีของชุดเชฟ